การทำกายภาพบำบัดหลังจากการผ่าตัดข้อไหล่นะคะ จะช่วยป้องกันการเกิดข้อไหล่ติด และช่วยป้องกันการเกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรง อันจะนำไปสู่การเกิดการปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังได้ค่ะ โดยระยะหลังจากการผ่าตัดเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ระยะด้วยกัน แต่ระยะที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือระยะแรกนะคะ โดยในระยะนี้เนี่ยเราจะเน้นไปที่เรื่องของการลดปวดเป็นหลักนะคะ การบริหารที่เราจะทำเนี่ยก็จะเน้นเป็นเรื่องของการลดการยึดติดของข้อต่อ และช่วยป้องกันกล้ามเนื้อฝ่อลีบค่ะ ท่าที่1นะคะ เราจะใช้แขนข้างปกติของเรานะคะ สอด ประคองแขนข้างที่เราผ่าตัดนะคะ จากนั้นนะคะให้ทำการงอแขนขึ้น และลงในลักษณะแบบนี้นะคะ ท่าที่2นะคะ เราให้เราหาโต๊ะหรือว่าเตียงนะคะ จากนั้นเอาข้างปกตินะคะเท้าไปที่โต๊ะนะคะ แล้วก็แขนข้างที่เราผ่าตัดมาให้ทิ้งตัวลงไปเบื้องล่างนะคะ ออกแรงแกว่งแขนซ้ายขวา นะคะ จากนั้นขึ้นลง และเป็นวงกลมนะคะ แต่ละทิศทางนะคะทำทิศละ10 ครั้งนะคะ โดยที่ทุกท่าจะต้องไม่รู้สึกเจ็บนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ สนใจที่จะเข้ารับการรักษาอย่างเต็มรูปแบบ สามารถติดต่อกับเราได้เลยนะคะ ที่บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดสาขารามคำแหงค่ะ